สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งสำหรับเกม LINE CookieRun นะครับก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งสำหรับช่วง ย้อนรำลึกกลับไปเล่นคุกกี้ตัวเก่านะครับก็ใน part นี้นะครับผมจะมาย้อนรำลึกคุกกี้ อัศวินกันนะครับย้อนกลับไปไกลพอสมควรนะครับ อัศวินนี่สมัยตอนที่ episode map เนี่ยมันยังมีแค่ episode 1 2 3แล้วก็ Special Episode 1 ตอนนั้นยังไม่มี Episode 4 ยังไม่มี Special Episode 2 และยังไม่มี Episode 5 นะครับ ก็เซตนี้ขอบอกว่าเป็นเซตที่ยอดนิยมใช้กันเยอะมากนะอีกเซตหนึ่งนะครับ ก็คือเป็นคุกกี้อัศวินนะครับแล้วก็ สัตว์เลี้ยงแล้วก็ใช้ของเป็นลูกแก้ว เป็นสัตว์เลี้ยงของคุกกี้จิ้งจอกเก้าหางนะครับ วิ่งผลัดเป็นน้ำตาลหิมะนะครับซึ่งเซตเนี้ยสมบัติที่เขาแนะนำใช้นะครับก็น่าจะมีขนนกนะครับ แล้วก็มีกิฟสาวเจ้าป่านะครับ นี่กิฟสาวเจ้าป่าแล้วก็ เป็นกระป๋องคล้ายๆกระป๋องฟ้าหรือเปล่าจำไม่ได้หรือกระป๋องอะไรเนี่ยแหละนะครับ ก็ผมจะเล่นเซตตามนี้แล้วกันนะครับเล่นเซตเหมือนตอนนั้นเลยถ้าถามว่าเซตนี้ผมเคยเล่นไหมเคยเล่นนะแต่วิ่งได้ประมาณ100 ล้านต้นๆเพราะว่าเซตเนี้ย มันถ้าวิ่งดีๆนะ เซตเนี้ยถ้าวิ่งดีๆนะครับมันมีโอกาสวิ่งได้ประมาณ130กว่าล้านอะนะครับ ซึ่งเซตเนี้ย ผมก็ไปดูมาจากพี่โซละนะครับจาก Channel เด็กเซิร์ชนะครับเพราะว่าสมัยตอนนั้นอ่ะพี่โซละแกยังเล่น CookieRun อยู่นะครับสมัยพี่โซล่าตอนนั้นเขายังเล่น CookieRun อยู่นะครับพี่โซล่าเขาเป็นคนเล่น CookieRun ไม่ค่อยเก่งอ่ะ เขาก็มีชนอะไรมั่งอ่ะนะครับแต่ก็โดยรวมเนี่ยพี่เขาก็ถือว่าเล่นเก่งอยู่นะครับไม่ได้ดูมาจากพี่บิ๊กนะเพราะว่าเซตเนี้ยผมไม่เคยเห็นพี่บิ๊กเล่นแต่พี่บิ๊กเขาอาจจะเคยเล่นก็ได้นะเซตเนี้ยแต่ผมไม่เคยเห็นคลิปของเขาอ่ะนะครับมันนานแล้วอ่ะสำหรับเซตเนี้ยนะครับก็เดี๋ยวจะมาย้อนรำลึกในเซตนี้กัน episode ที่เขาเล่นกันนะครับเป็น episode 3นะครับแต่ episode 3สมัยเนี้ยมันเป็น ด่านมันเปลี่ยนไปไงถ้าเกิด ด่านมันกลับไปเมื่อก่อนได้มันก็ยิ่งดีนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมสุ่มพลังงานช้าลงก่อน ก็ ปกติเนี่ยเวลาผมถ่ายช่วงย้อนรำลึกเนี่ยปกติผมจะมาถ่ายช่วง booster ฟรีถูกไหมครับแต่อาทิตย์เนี้ย เนื่องจากพุธเนี้ยผมไม่ค่อยว่างไงผมก็เลยต้องมาอัดก่อนเนี่ยเพราะว่าอีเวนต์ booster ฟรีเนี่ยมันจะมาตอน วันพุธ9โมงและหมด9โมงอีกทีในวันพรุ่งนี้นะครับสำหรับ booster ฟรี ผมก็เลยต้องมาอัดก่อนเนี่ยเพราะว่าช่วงนะเวลาที่ผมถ่ายนะครับคือวันนี้วันพุธใช่ปะ ผมมาถ่ายช่วงเวลา 7:44 เพราะว่าเดี๋ยว9โมงผม ไม่ว่างไงนะครับก็เลยต้องมาอัดก่อน นะครับก็เลยไม่ได้ถ่ายช่วงอีเวนต์ booster ฟรีไงเพราะว่า booster ฟรีมันจะมาตอน9โมงไง ได้แล้วครับ มาเดี๋ยวเรามาย้อนรำลึกไปพร้อมๆกันนะครับสำหรับในเซตนี้นะครับ วิ่งผลัดก็จะเป็นน้ำตาลหิมะนะสมบัติก็เมื่อก่อนก็ใช้ตามนี้เลยนะครับไปลุยกันครับ เนี่ยครับตอนกด fast start นี่ เมื่อก่อนนี่คือแบบ คะแนนนี่พุ่งไป 20-30 ล้านอะ ถ้าผมยังจำได้นะ เนี่ยการขี่ม้านี่ก็ถือว่าเป็นการขี่สัตว์นะครับ ถ้าย้อนกลับไป episode 3ตอนยังเป็นด่านเก่าได้อะโหมันจะดีมากเลยแต่เนี้ยมันเป็น episode 3แบบใหม่ไง นี่ เซตนี้ผมก็เคยใช้ครับเซตเนี้ย วิ่งไปครับ โหมาพร้อมกันเลยครับ นานๆนี่จะเป็นอย่างนี้ทีนะครับที่ Special Force กับ Cheesecake จะมาพร้อมกันเนี่ย เครื่องใครไม่แรงนี่คือแบบ กระตุกเลยอะถ้ามาพร้อมกันน่ะนะครับ แต่ยังดีเครื่องผมยังพอรับได้ เพราะว่า CookieRun สมัยเนี้ยมันปรับกราฟิกขึ้นแล้วไงคือถ้าเครื่องใครไม่แรงนี่เล่นมีกระตุกได้อะนะครับ เพราะว่าสมัย CookieRun ซีซั่นต้นๆน่ะซีซั่นแรกซีซั่น2อ่ะ ตอนนั้นน่ะเครื่องกากๆมันเล่นได้นะ เครื่องสเปคต่ำๆเนี่ยเล่นได้อะแต่มา เพราะว่าเกมมักมันจะพัฒนาไปเรื่อยๆอะครับมันก็จะพัฒนา กราฟิกไปเรื่อยๆอะ จนทำให้เครื่องสเปคต่ำอะ แทบเล่นไม่ได้อะนะครับเล่นไปก็กระตุกอะนะครับ อันนี้ผมจะบอกเพื่อนๆเนาะนะครับสำหรับคนที่ไม่รู้เนาะ พอ เกมมันพัฒนากราฟิกไปอ่ะเพื่อนๆก็ต้องเปลี่ยนโทรศัพท์เปลี่ยนสมาร์ทโฟนอ่ะ เพื่อแบบให้มันแรงขึ้นอ่ะ แต่มันก็ติดปัญหาตรงที่ เพื่อนๆบางคนไม่ค่อยมีเงินนะครับเพราะว่าปัญหาในชีวิตคือเรื่องเงินเนี่ยแหละครับไม่มีเงินซื้อโทรศัพท์ใหม่ เพราะว่าโทรศัพท์เดี๋ยวนี้มันแพงไง โหวิ่งมาจนถึงด่าน7แล้วครับ โอ้ยเมื่อกี้เกือบตกนะดีนะตัวมันยังกระพริบอยู่อะ เมื่อกี้โดดขึ้นทัน ฟื้นเงินชีพแล้วนะครับ ฟื้น3รอบจากกระป๋องวีต้า เดี๋ยวมีผัด2นะครับก็คือน้ำตาลหิมะ เก็บขวดเลือดเล็กๆนะครับต่ออายุนิดนึง ผัด2นะครับน้ำตาลหิมะ น้ำตาลหิมะนี่ก็ถือว่าเป็นการขี่สันเหมือนกันนะครับ นั่น โหยชนจนได้ เอ้า โดนไม่ทัน เวน ผมลืมด่านไง ชนไป2ทีเลย อ่ะด่านสุดท้ายแล้วครับ เนี่ยครับ มันจะขี่ไอ้ตัวนี้ไงมันก็ถือว่าเป็นการขี่สัตว์เหมือนกัน โหพานนี้เฟลเลยครับชน2ทีเลย ลืมด่านโดดไม่ทันเลยเมื่อกี้Special Force มาด้วย เชียร์ลีดเดอร์ก็มาด้วยนะครับ Fairy มาด้วย จบแล้วนะครับโหถ้าไม่ชน2ทีเมื่อกี้นะคงไปต่อได้อีกอะ่ะ โอ้ไอตรงไอชนครั้งแรกอ่ะอันนั้นไม่เป็นไรนะแต่ไอชนครั้งที่2เนี่ย ผมลืมอ่ะผมลืมไปว่าไอตรงนั้นอ่ะมันจะมีลูกไฟ4ลูกโดดไม่ทันลืม เพราะว่าผมไม่ค่อยมาถึงตรงนี้นานไงก็เลยลืมนานเพราะว่า ช่วงเนี้ย CookieRun ผมก็ไม่ค่อยเล่นๆแล้วอ่ะนานๆผมก็มาเล่นทีอ่ะนะครับ อ่ะก็จบไปแล้วนะครับสำหรับย้อนรำลึกใน part นี้นะครับ ก็เพื่อนๆก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปด้านล่างได้นะครับว่าเซตนี้เมื่อก่อนเพื่อนๆใครเคยใช้เซตนี้กันบ้างนะครับก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ อ่ะ part นี้ผมคงไว้เท่านี้กันนะครับก็ไว้พบกันใหม่ใน คลิปหน้านะครับ อ่ะแล้วก็อีเวนต์อบคุกกี้นะครับผมก็ทำเสร็จแล้วเนาะนะครับผมทำเสร็จตั้งแต่เมื่อวันอังคารที่ผ่านมาแล้วแหละนะครับก็ทำเสร็จแล้วนะครับอ่ะ part นี้ไปแล้วเนาะนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ